มา ตำแตงซะเด็ก เมื่อวานไปเก็บ กินไปสองลูกแล้วค่ะอันนี้อันนี้สามลูกแล้วนะ ลูกนี้ลูกใหญ่สุดละ มีดกับคมมาก ก็เลยต้องซับแบบนี้ <coughs> นะน่ากินน่ะ เพราะว่า มันปลอดสารไงนาง
จ้ะ
อืม ทิ้งไว้ให้มันแก่หน่อยนึงนะไปตำเนาะ
จ้ะ
จะได้ตำได้กินได้เด้ง พริกก็เก็บเลาะบ้านเอานี่นะคะ วันนี้ตำแบบคุณหนูนิดนึงไม่พริกไม่เผ็ดค่ะ วันนี้เราจะกินแบบไม่เผ็ดเพราะว่าเรา อยู่ในช่วงที่อ่าเราเราอืมอืม เราอ่ำ เราอ่ำอึ่ง ลดน้ำหนักจะลดน้ำหนักเดี๋ยวกินเผ็ดมากมันจะแสบท้อง เราอ่ำเราอ่ำ นี่ รอมะเขือเทศไปให้หมดเลยใส่ไปเลย เดี๋ยวเป็นตำมะเขือเทศใส่แตงกัวไปเลย มะเขือเทศเราเอง ใส่เข้าไป ให้มันดาดาดเข้าไปเลย มะนาวก็ใส่ไปนิดหน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเป็นหีลิงอีก มีแอบมาตอดตูดกูด้วยนะเนี่ย มีลูกหนึ่งเน่าตูด เนี่ยถ้าไว้อีกหน่อยนึงก็กินนั่นน่ะเด็ก มีเพลี้ยมีเพลี้ยนะ น้ำปลาร้าค่ะ กดเลขหนึ่งเออมันจะได้นี่อ่า ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงก่อน อย่ามากหลายเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเค็ม อาจารย์ชูนี่มากไม่เป็นไร
ยิ่งแซ่บ
น้ำตาลนิดนึงค่ะอืมแตงมันหวานอยู่แล้ว ดูกระเจ้าเปาะเนาะดูแบบว่าไม่เคยทำ ไม่เหมาะไม่สมก็โคกด้วย โคกแบบยักษ์มาก เดี๋ยวน้ำแตงมันจะออก <laughs> เอาเที่ยง อืม นะคะ อืมดูสีสันแบบไม่ไม่กัดจ้านไม่จัดจ้าน <laughs> หรือแบบว่าเหมือนแบบ คนกรุงเทพอะกินเผ็ดไม่ได้อะ <laughs> ปกติตรงแดงจางคางเลยแดงแดงจึ้งครึ่ง มาชิม ชิมหน่อยแซะ พอดีแล้วเฮ้ย โอ้ไม่เผ็ดเลยเว้ย ไม่แบบว่ากินเพื่อสุขภาพอะค่ะ พอแหละ
ดีแล้วค่ะกลาง
ดีแล้ว เดี๋ยวเอา มะนาวอีกสักจะกาบด้วย กาบสองกาบโอเค อืม ปกติเคยกินนี้รสนี่นะ แต่ก็ต้องกินค่ะทุกคน มา นี่ หม้อกระจายเลยโอ้รสชาติเด็กๆมากค่ะทุกคนจ๋า อืม อืม มานี่นะต้มไข่ไปหกลูก <laughs> โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะกินแหละแค่นี้แหละนะ